ได้52ใบนะครับ วันนี้ได้52ใบ นี่ครับ น่าจะไข่เต็มที่นะครับ นี่ลูกนี้ยังเล็กอยู่นะครับนี่ เด็กใช่ไหมมาดูลูกนี้ครับ นี่นะครับ ต่างกันเลย ลูกนี้ใหญ่กว่าเยอะเลย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเก็บไข่เป็ดกันนะครับ เก็บไข่เป็ดแต่วันนี้นะครับ แม่เก็บไว้แล้วนะครับ แม่บอกว่าให้มาถ่ายวิดีโอ แม่เก็บไข่เป็ดไว้แล้ว มาดูนะครับ แม่จะเก็บไว้ยังไงแล้วให้เรามาถ่ายดูครับ วันนี้เราจะมาปล่อยเป็ดนะครับ นี่นะครับ เป็ดยังไม่ได้ปล่อยจากคอกนะครับ นี่นะครับแหนตักมาให้แต่เช้าแล้วนะครับรอ ตอนนี้ร้องใหญ่เลยครับ อาหารไม่กินนะครับ ต้องการออกมากินแหนนะครับมาเล่นน้ำนี่ไม่ยอมกินอาหารเลย อยากมาลงมาเล่นแหนไหนมาดูเจ้าตัวป่วนครับ เจ้าของไข่นี่ครับ เจ้าของไข่นะครับ ไปเปิดให้ออกกันครับ นี่นะครับ อาหารผสมข้าวสุกนะครับ อันนี้ไม่กินกันเลยนะครับ นี่ครับ เราเปิดประตูเรียบร้อยแล้ว ออกได้แล้วนี่นะครับ ออกแล้วครับ อยากออกมาก นี่ออกไปเรียบร้อยแล้วมาดูนะครับ ตามมาดูครับ โอ้โหครับ โอ้โหเศษติดแหนนะครับ เหมือนไม่เคยเจอมาก่อน ข้าวปลาไม่ยอมกินนะครับ จะลงไซแหนอย่างเดียวครับใส่ไม่ยั้งเดี๋ยวครับกระดีกระดาขึ้นไม่ได้แล้วตอนนั้นขึ้นไม่ได้แล้วนะครับแหนตามมาให้แต่เช้าเลยนะครับ เลี้ยงเป็ดนะครับถ้าว่าจะสบายก็สบายนะครับ เพราะลำบากก็ต้องแต่เช้าเลยนะครับ แต่เช้าเลยตักแหนมาลงให้เรียบร้อย ก่อนเก็บไข่นะครับ อันนี้แม่มาให้นะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่ยังไม่แจ้งนะครับ ตั้งแต่6 โมง ตี 5 6 โมงประมาณนี้ครับ นะครับ ดูสภาพนะครับ ได้ลงแล้วสะใจแล้วครับ กินแหน ดูอาการมีความสุขนะครับ นี่ซูมกันให้ดูไปเลยนะครับ นี่ครับ ไอ้กลุ่มนี้นะครับ เตะหัวลงมากิน ไม่อยากลง หนาวเหรอ นะครับดูนะครับ นี่นะครับ กินกันใหญ่นะครับ ฟังจากเสียงก็รู้นะครับ ฟังจากเสียงก็รู้นะครับ ตรงนี้ต้องทำคอกใหม่นะครับนี่นะครับต้องถมดินใหม่ต้องหาดินมากั้น เป็ดไซส์นะครับ เป็ดไซส์เป็นโพรงดินพังหมด แม่บอกว่าเป็ดไข่เป็ดเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้น่าจะเต็มที่แล้ว ไข่ก็กำลังขายดีนะครับ มีคนจองไว้ตลอดนะครับแทบไม่พอขายนะครับ เป็ดอารมณ์ดีนะครับ ตื่นเช้ามาก็ได้ไส้แล้วครับแหนอารมณ์ดีมาก นี่ครับมีความสุขนะครับ นี่ครับวิ่งให้ทั่วบ่อไปเลย นะครับถ้ามีที่ตักแหนนี่สบายนะครับ ไม่ต้องให้อาหารก็ได้ แต่ให้อาหารก็ดีกว่าครับไข่ดกกว่าเราไปดูไข่นะครับ แม่บอกว่า ให้มาถ่ายวีดีโอนะครับเป็ดออกไข่เยอะ เราไปดูนะครับแม่จะทำไว้ยังไง นี่นะครับแม่จะทำไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แม่บอกให้มาถ่ายวีดีโอนะครับแม่เก็บใส่กระเป๋งไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับตื่นแต่เช้ามา ใส่กระเป๋งไว้เรียบร้อยนี่ครับ เดี๋ยวเรามานับดูนะครับว่าได้กี่ใบ ได้52ใบนะครับวันนี้ได้52ใบ นี่ครับน่าจะไข่เต็มที่นะครับ เป็ดประมาณ60ตัว นะครับนี่น่าจะไข่เต็มที่ อันนี้ก็ใบใหญ่ขึ้นนะครับในช่วงแรกๆนี่จะใบเล็ก อันนี้ก็ใบใหญ่ขึ้นแล้ว นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปขายนะครับที่กรุงเทพนะครับอันนี้ก็เพิ่งกลับมาได้นะครับ หลังจากสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้มา อันนี้มาได้แม่ก็เลยบอกให้มาถ่ายนะครับไข่เป็ดเป็ดไข่เยอะ นี่นะครับ มาถ่ายให้ดูบรรยากาศ นี่ลูกนี้ยังเล็กอยู่นะครับนี่ เล็กใช่ป่ะมาดูลูกนี้ครับ นี่นะครับต่างกันเลย ลูกนี้ใหญ่กว่าเยอะเลย52ใบ เป็ด60ตัว ก็โอเคนะครับประมาณนี้แหละ นี่นะครับ แม่เก็บใส่กระเป๋งไว้ให้นะครับ นี่ครับทำใหม่หมดตรงนี้ นี่นะครับ เป็ด60ตัว52ใบ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปขายกรุงเทพนะครับเพราะว่า เราเปิดตลาดใหม่นะครับขายอยู่แถวบ้าน ไม่ต้องเช็ดนะครับเอา แบบเก็บมาปุ๊บขายได้เลย ขายอยู่แผงละ100 บาทนะครับ ไข่ใบใหญ่ๆสดๆเลยนะครับ อันนี้ก็มีคนจองไว้หมดแล้วนะครับ เลี้ยงไม่พอขายเลยตอนนี้ นี่อยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าสั่งมานะครับ แต่สงสัยจะไม่ได้ เพราะว่าที่นี่เขาจ่ายตังค์ไว้เลย นะครับใครอยากมาชมก็มาชมได้นะครับอยู่ หินกอง สระบุรีนะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีมากตอนนี้ หญ้าเขียวหมดนะครับนะครับหญ้าเขียวหมดแล้ว ดูข้างนอกก็เขียวหมดแล้ว ฝนตกครับแต่ตอนนี้ช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ